สวัสดีครับ Alinco DR 135นะครับ วันนี้เราจะมาหาปุ่มสแกนกันว่าอยู่ตรงไหน เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีเขียนว่าสแกนเลย ก็ประมาณนี้ครับ ก็กดปุ่มนี้ครับค้างเลยสแกน ปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม MHZ นี่ครับ ค้างไว้เนี่ยครับ มันก็จะสแกนแล้ว โอเคนะครับ พอหยุดทำไงหยุดก็กดปุ่มเดิม ปรับกำลังส่ง High Medium Low ในภาคส่งนะครับ กดปุ่มฟังก์ชัน แล้วก็กดปุ่มนี้ Medium ถ้าไม่ขึ้นหน้าจออะไรเลยก็แสดงว่าเป็นส่ง High กดอีกครั้งมาเหมือนเดิม ก็เป็น Low นะครับผม ก็ประมาณนี้ กดอีกครั้งเป็น High นะครับ หน้าจอก็จะไม่ขึ้น แล้วปรับสเกลตรงไหน ไม่มีที่หมุนเลย ปกติบางรุ่นมันจะเป็นส่วนมากจะเป็นหมุนนะปรับแต่ตัวนี้คือกดปุ่มนี้เลยเนี่ยครับ SQL เนี่ยครับ ปุ่มนี้เลย นะครับผมเนี่ยขึ้นมาแล้วอยู่ริมจอเนี่ย แล้วก็หมุนเนี่ยเราจะเอาเท่าไหร่ เราต้องกดเร็วหน่อยครับ ถ้าเอาช้ามากมันจะหาย เนี่ย แล้วก็หมุนเลย เราจะเอาแค่ไหนหนาแค่ไหน มันหนาแค่ไหนวะผมก็ไม่เคยหมุน20นะครับพอ00ก็จะซ่าเลย ผมก็จะปรับไปประมาณ1นะครับ รับเร็วรับไว ผมชอบรับไวปรับประมาณ1ประมาณ2อะไรประมาณนี้ครับ แล้วแต่ชอบ ก็จะได้แล้วนะครับ แล้วเราจะปรับให้แบบ กดให้มันซ่าไว้ตลอดคือยังไง กดค้างไว้นะครับ ปุ่มสเกลเนี่ย นะครับ ก็จะซ่าแล้ว กดอีกทีก็จะหายครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคเรียบร้อย Alinco DR 135ครับ เครื่องเก่าแต่หล่อมาก